สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ภูเขาไฟไหม
จ้าแม่นค่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟ
ได้เดี๋ยวกินให้ดูเนื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ
มาดูทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ทุกท่าน ทุเรียนภูเขาไฟ
เอาว่าแต่ฝนสิตก
ดำๆอย่างเงี้ย เนื้อดำๆ แกะเลยกินเลย ฮะ เงาะ เดี๋ยวดูเขา ดูเนื้อก่อน
ได้บ่คะ
เดี๋ยวนะ แข็งไปหน่อยวะ
ฮะ
แข็งไปหน่อย
แข็งบ่
เอาวันนี้วะ
ไม่รู้ให้แคร์ดูดิ แคร์ดู
แคร์ดู
จ้ะจ้ะ
กรอบนอกนุ่มใน
แข็งอ่ะ
แข็งเหรอ แข็งไปเหรอ
เอาก็แข็งไป
เอากดลงอ่ะเนาะ เอาแบบกดลง เงาะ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 สดๆเลย จากต้นเลยเหรอนี่
จากต้นเลย
อ๋อ เงาะสดๆจากต้นนะคะ2 โล 100เหรอ2 โล 100นี่ต้นเงาะนะคะ ทุกท่าน ต้นเงาะ ต้นบักเงาะ โอ้เงาะสดๆเลยนะคะ ทุกท่าน ซื้อจากต้นเลย เงาะ เขามีสวนด้วย สวนเงาะ แล้วก็แวะซื้อทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟ นี่ อันนี้3 โล 100อันนี้ทำไม3 โล 100อ่ะ ฮะ อันนี้ทำไม3 โล 100
อันนี้ค่ะ จะเป็นเงาะ สีทองค่ะ
อ๋อเงาะสีทอง
ถ้าเอาปักตรงนี้เขาจะมองไม่เห็น
อ๋อ อันนี้เงาะจากต้นเลยนะคะ นี่ทุกท่าน เงาะจากต้นสดๆ
ยังไงแม่นี่มันอยู่
หวานกรอบ
เห็นแล้วค่ะ
เออ ไปถ่ายมาละ อันนี้คือ ได้กินยัง ได้ยัง
เนื้อก่อนค่ะ
หากิน ทุเรียนนะคะ ทุกท่าน ทุเรียนภูเขาไฟ เกรด A 3A ด้วยนะ ไม่ได้ A ธรรมดา
ไม่รู้ว่าโลละร้อย
เขาบอกว่า100%อุ้ยเนื้อสวยไหม
เปลือกบางอันนี้ได้แม่
ได้ใช่ไหม
อันนี้สุก
แกะเลย
นะคะเนี่ย
เหรอ
ใช่เพิ่งตัดมาตอนบ่าย
อ๋อ โลเท่าไหร่นี่
ไม่ได้ป้าย
ตัวนั้น180จะได้เข่งค่ะข้างบนนี่200
อ๋อ โลละ200
จ้า
180นี่มันเป็นลูกใหญ่
180ค่ะ
มานะคะทุกท่าน
ได้ค่ะลูกนี้ก็ได้ก็ได้จ้ะเดี๋ยว
เราจะมาดู ทุเรียนภูเขาไฟ
เรียนภูเขาไฟ
อันนี้เอาแต่เนื้อเลยใช่ไหมคะ
เอาแต่เนื้อเปลือกไม่เอาค่ะ <laughs> เอาแต่เนื้อเปลือกไม่เอา
โอนตรงไหนนะ
468 บาทจ้ะ
โอนตรงไหนนะ
468 บาท
468
ตรงไม้
สแกนเลยค่ะ
อันงั้นอันนี้จ่ายค่าง้อค่ะ
แต่ลูกนี้สวยนะ
50 บาท
อ้าว ช่างพี่ชายจ่าย
เอาเหรียญ
เราก็คืออิ่มจังตังอยู่ครบ อิ่มจังตังอยู่ครบนะคะ
ว่าแต่ผลสิมา เลที่มาจนได้เอาอัน
เนื้อดีไหมนะ ได้กี่ภู
หาเอาหยังขืน
ถ้าลูกนี้เนื้อเยอะ
อันนี้มันราคา180แต่มันบ่เต็มปานใด
อืม
468
ภูจะไม่สวยเท่า
468เนาะ
200
จ้ะ
อ๋อ
จ้าใช่ค่ะ เราก็เลยลดราคาลงมา
ลดราคาลงมา
ถ้าภูเต็มก็
อ๋อ
แล้วเนาะ
กินแค่ หายาก
ถ้าอร่อยค่อยกลับมาซื้อใหม่
ค่อยกลับมาซื้อใหม่
นี่สุกคาต้น นี่สุกปากแล้วก็
<laughs> ไม่ใช่มะม่วงนะ จะสุกปากแต่ก็
ก่อนหน้านี้มาก็กว่าจะมาถึงนี่มันก็แบบ ค่ำแล้วไงมันเลย
มืด อืม
อันนี้สุกแบบ
สุกแบบคาต้น
คาต้นเลยค่ะไม่ได้ผ่านการป้ายยาไม่ได้อะไรเลย
อืม อ๋อ อันนี้ไม่ได้ป้ายยา
ไม่ได้ป้ายเลย
ศรีสะเกษภูเขาไฟจริงๆนะคะทุกท่าน โอ้ เนื้อสวยมาก ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
ดึงไปเลย
ขอชิม ขอชิม
เป็นไง
หวาน
ตอนนั้นที่กินอ่ะมันเป็นเหมือนเนื้อแบบ เนื้อแบบครีมมี่เหมือนชะนีอ่ะแต่ว่ารสชาติเป็นหมอนทอง
ใช่มันจะเป็นเหมือนครีมเหมือนไอศกรีมไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เสียดายไหม
เสียดาย เสียดาย
<laughs> ใช่
อืม
หมดหรือยังอ่ะ สุกที่ต้นน้องยังไม่ทิ้งเปลือก
ของแพงของแพง <laughs>
น้องยังห่วงเปลือกอยู่
อร่อยอร่อย หวานหวานหวาน พี่เล็กได้กินแล้วนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ
อันนี้แข็งไหม
ขอบคุณนะคะ
ถ้าทุเรียน
ขอบคุณค่ะอืมสวยหวานอร่อย
มันสุกบนต้นมันยังจะสุกไม่เสมอกันนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ ออกกรอบนอกนุ่มในแบบเนื้อไก่ฉีกอะค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นสุก สุกพอดีกิน
ลืมถ่ายว่าทุเรียนภูเขาไฟ
เข่งเราไปไหนตัว ไปใส่
สีน้ำ